ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาดูนี่ครับเป็นหูฟัง ยี่ห้อนี้เลย Sony อันนี้เป็นหูฟังแท้จากญี่ปุ่นเลยนะครับ เอฟ ซี ก็ส่งมาให้ดูเขาบอกเสียงมันไม่ดังผมก็ลองแล้วไม่ดังจริงครับ ก็ก่อนอื่นแล้วก็ขอสวัสดีกันนะครับเรามาอยู่กันในช่อง changwach DIY นะครับงานซ่อมแก้ไขดัดแปลง DIY วันนี้นี่ครับมาการที่เกินไปแล้วครับ เขาได้มาจากญี่ปุ่นนะครับอันนี้เป็นหูฟังแท้จากญี่ปุ่นเลย ก็การเดี๋ยวก็คงต้องเช็คนี่ฮะเช็คสายก่อนเลยไล่สายเพราะรุ่นนี้มันจะเป็นแจ็คเป็นแจ็คใหญ่เห็นไหมครับ เป็นแจ็คใหญ่นี่เป็นแจ็คที่เสียบกับพวก แอมขยายแอมสเตอริโอตัวใหญ่อะนะ แล้วตอนนี้ถ้าเราจะมาเสียบรุ่นใหม่ๆพวก combo เนี่ยมันจะเป็นรูเล็กๆนี่เราก็ต้องซื้อตัวนี้มาแปลงใส่แบบนี้โอเคนะครับแต่ตอนนี้ผมแกะดูแล้วอันนี้ ก็ไม่เป็นไรยังใช้ได้อยู่นี่เอง สายเสยเชื่อมอย่างดีเลย นี่เราก็ต้องไล่ช่วงตั้งแต่ช่วงนี้ตรงนี้ฮะ จุดจุดหูฟังมาถึงถึงตรงนี้ ว่ามันมีช่วงไหนที่ขาดในไหมเพราะสายนี่เขาจะเป็นสายอ่อนนะ อ่าถ้าเป็นหูฟังอย่างดีเนี่ยสายจะเป็นสายอ่อนใช้ไปกี่ปีมันก็จะไม่แข็งครับมันจะอ่อนอยู่อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวต้องลองเช็คดูครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยครับว่า หูฟังระดับ high-end เนี่ย Sony ญี่ปุ่นแท้นะครับตัวนี้ถ้าใหม่ๆเลยมือหนึ่งเลยนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ น่าจะมีสองสามพันผมดูละ เพราะว่านี่ขนาดอายุการใช้งานเขามานานแล้ว สภาพหนังหนึ่งนี่ยังอยู่อย่างดีเนี่ยอย่างนวมเนี่ยครับไอ้นี่ยังนิ่มเลยครับยังนิ่มเลยผมมีอยู่คู่หนึ่งจะเป็นของบอส นิ่มงี้เหมือนกันอะแต่ยังแต่เปื่อยไปแล้วนะ ขาหนีบนี่ก็เป็นเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับไม่มีพลาสติกเข้ามาเกี่ยวข้องเลยครับพวกนี้ เป็นเหล็กอ่าพวกเหล็กหล่อพวกเหล็กสแตนเลสอะไรพวกนี้ครับ อันดับแรกเราก็แกะตัวนี้ครับค่อยๆดึงอย่างเงี้ยเนี่ยลักษณะจะแกะเหมือนกันครับพวกไอ้นวมเนี่ย อ่าเก็บไว้แยกไว้อันนี้เราจะแกะแค่ฝั่งเดียวนะครับฝั่งนี้ยังไม่ต้องแกะเพราะจุดหลักเลยเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้พวกสาย ตอนนี้ก็ทำความสะอาดแล้วนะครับแกะน็อตเลยครับเนี่ย น็อตน่าจะเป็นน็อตสแตนเลสเดี๋ยวผมลองดูก่อนแม่เหล็กดูดไหมไหม เปิดมาจะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ฮะ จะมีสายเหมือนกันเห็นไหม ยิ่งอันนี้ยิ่งง่ายกว่าหูฟังที่มันมีไมค์ครับอันนี้ถ้าไม่มีเพราะมันไม่มีไมค์มันจะดูง่ายครับ มันจะมีแค่สามสายแค่นั้นนะครับ ซ้ายขวากาวแค่นั้นเองครับอ๋อแล้วก็ใช้บัตรกีเอาที่ตูดลำโพงอย่างเดียวเลยครับไม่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 ต้องมีบอร์ดไม่ต้องมีปิ้นนะครับ เนี่ยปากคีบมาเพื่อจะเอาเขาจะมี เขาจะมีนวมซับเห็นไหมครับเขาจะมีผ้าแผ่นนวมซับเนี่ยเสียงเบสอยู่ด้านหลังด้วยเห็นไหมเนี่ยเป็น เป็นฟองน้ำครับฟองน้ำคล้ายใยแก้วนะครับ เขาจะทำคล้ายๆตู้ลำโพงนะครับ อืมแล้วก็สายจะอยู่นี่ครับนี่ฮะสาย นี่ฮะการวางสายเข้าเห็นไหมครับ จุดตรงนี้ครับนี่ฮะ จุดที่สายจะขาดในได้คือบริเวณนี้เลยเห็นไหมเอ่ย มันจะดำหน่อยครับนี่ฮะมันจะมีสายขดอยู่นี่นะครับ อันนี้เลื่อนได้ไหมเอ่ยนี่อันนี้เลื่อนได้ครับสายเขาจะเลื่อนได้เห็นไหมเนี่ย นี่ฮะ อันนี้อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราขอเช็คนี่ฮะ เอามิเตอร์เข็มมาเลยครับเช็คเลย เช็คสายเนี่ยว่าตำแหน่งไหนคือตำแหน่งไหนแล้วก็มันจะได้รู้เลยว่าสายขาดไหมสายขาดในไหม ไม่สายขาดในก็ลำโพงขาดครับตอนนี้มีสองอย่างไม่มีอะไรเลยครับ ส่วนถ้าเราจะเช็คลำโพงข้างนี้ว่าใช้ได้ไม่ได้ก็คือนี่ครับ เส้นนี้เลยเส้นนี้เลยนี่ฮะ เส้นนี้เลยครับที่จะมาลำโพงข้างนี้เส้นนี้ครับ ฮะ เพราะตัวนี้มันใช้เชื่อมผ่านอ่าผ่านผ่านตูด ผ่านตูดอ่าตัวลำโพงฝั่งนี้ เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวขอวัด นี่ก่อนเลยครับ เดี๋ยวขอวัดลำโพงก่อน ว่าลำโพงขาดไหม ถ้าลำโพงขาดนี่คงจะยากแล้วครับเพราะว่าหาอะไรคงยังไม่มีนะครับงั้นก็คงต้องสั่งตรงจาก บริษัท sony ถ้าจะเอาเรื่องอยู่นะครับ หรือว่าจะเทียบใส่ต้องลองดูอีกทีนะครับเทียบใส่เสียงก็จะไม่ได้เหมือนเก่าแล้วนะครับเดี๋ยว ถ้ามันใช้ได้มันจะมีเสียงดังคึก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 นะครับสังเกตคอยฟังดูดีๆอันนี้เดี๋ยวก่อนนะผมดูสายก่อนนะนี่น่าจะเป็นกาวนะครับ อืม ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับเดี๋ยวลองไล่สายให้ดีๆก่อนนะครับ นี่ฮะไอ้ที่ผมกลัวคือกลัว กลัวดอกลำโพงก็จะขาดมากกว่านะครับ เนี่ยเงียบกริบเลยครับ แต่ลำโพงก็จะมีเบอร์ครับเนี่ยรุ่นสองศูนย์ห้านะครับ อืมนี่แหละที่ผมกลัวแหละกลัวลำโพงจะขาดนะครับ เพราะว่าไม่มีสัญญาณโต้ตอบอะไรเลยครับเดี๋ยวผมขอดูปลายนี่อีกทีนะครับว่า ดำนี่คือกาวเลยครับแดงขาวนี่คือซ้ายขวา ดำนี่คือกาวเลยเดี๋ยวผมจับกาวไว้ก่อนเลยอันดับแรกแดงขาวนี่คือซ้ายขวานะฮะ เนี่ยมันไม่มีเสียงตอบรับเลยครับโหกลัวจังเลยกลัวลำโพงขาดนะครับอันนี้ โอ้ถ้าลำโพงขาดนี่จบเลยนะครับบอกเลยว่า ไม่มีเสียงตอบรับเลยครับ อันนี้เข็มจะต้องถึงกันเดี๋ยวนะผมบัด อันนี้คือกาวเนี่ยกาวเนี่ยเข็มจะต้องถึงกัน อันนี้ก็เงียบเลยครับอือหือเนาะ บีดละเอียดครับ นี่แหละครับคืองานแหละครับ แต่ผมยังไม่ได้วัดสายนะภาวนาขอให้สายเขาขาดนะครับครั้งนี้ก็ภาวนาขอให้สายขาดแล้วกัน ถ้าเราวัดเงี้ยเรายังไม่ได้ยินเสียงลำโพงอ่ะ เราก็ต้องแกะครับแกะเพื่อจิ้มที่ตูดลำโพงเหมือนข้างนี้เลยครับเพราะเรา ยังฟันธงไม่ได้ถ้าเกิดสายมันขาดในก็อาจจะเป็นได้ครับยังไม่อยากให้ดอกเขาขาดนะครับไม่มีอะไรโต้ตอบแล้วข้างนู้น ภาวนาขอให้สายขาดในอ่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราขอวัด ตอนนี้ขอวัดสายก่อนนะครับนี่ฮะ วัดที่ปลายเลยครับ นี่เราก็เช็คเลยเช็คสายเห็นไหมเช็คสาย แดง จิ้มแดงไปเลยครับ จิ้มแดงแดงอยู่ตรงกลางนี่ครับตรงกลางปั๊บอ้าวสายแดงไม่ขาดนะครับเข็มตีครับเห็นไหมเอ่ยเห็นไหม นี่นะครับกลัวอะไรเดียวกลัวลำโพงขาด ขาว นี่ครับขาวปึ๊บ อ่าโอเคมีลุ้นครับ เอาไม่ขาดครับนึกว่าจะขาดเมื่อกี้ตอนนี้มันกดไม่แน่น อืมสายไม่ขาดนะครับ นี่กราวครับกราวนี่ที่ขอให้ขาดเส้นใดเส้นหนึ่งอ่ะ โอ้โหโอเค ลำโพง ดอกนี้ ขาดนะครับดอกนี้ขาดหนึ่งดอกเลย เพราะว่า จุดอื่นดีหมดเลยแต่ตัวนี้มันไม่ออกเสียงไม่ออก ถ้า เอฟ ซี ดูอยู่ก็บอกเลยว่าเสียใจด้วยนะครับถ้าดอกถ้าดอกขาดนี่มันมีวิธีมันต้องเสี่ยงแกะแต่คงจะลำบากมันจะมีเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นไว้แกะดูไว้มันอะแต่ลำบากครับลำบากอัน ก็หนึ่งค่านะครับอันนี้ไม่ตอบสนองไม่มีการตอบสนองเลยน่าจะลำโพงขาดแล้วครับข้างนี้ เหลือข้างนี้ครับเดี๋ยวลองวัดดู ข้างนี้ก็ภาวนาให้สายขาด ถ้าสายไม่ขาดก็ดอกขาดแสดงว่า อาการที่ดอกขาดได้เนี่ยเกิดจาก เวลาเสียบแล้วไม่ได้เบาวอลลุ่ม อ่ามุดมุดคุณเปิดเครื่องเล่นเทปหรือซีดีอยู่เนี่ยที่มันมีจุด ช่องเสียบ phono ที่เขียนว่า phono นะครับผมอธิบายฟังก่อนทำไมเอ๊ะมันถึงขาดได้ คุณเร่งอยู่เหมือนเร่ง volume อยู่ volume แบบอ่าสัญญาณผ่านโดยตรงมาเข้านี่ จะไม่ผ่านภาคปีเพื่อไม่ไม่ไม่ปรุงแต่งสัญญาณคือเล่นเทปแล้วเอาตัวนี้ไปเสียบเลยหรือเครื่องเล่นซีดีอ่ะ เรียกอ่าฟังแบบแฟลตอ่าเสียงออกมาจากเทปยังไงมันจะออกมาเข้าหูฟังนี้โดยตรง แล้วพอดีอ่ะเขาไม่ได้ปิด volume แล้วเอาแจ็คหูฟังเนี่ยไปเสียบเลยปุ๊บเสียงจะกระชากออกมาที่ดอกลำโพงทำให้ดอกลำโพงหูฟังเนี่ยขาดได้ครับ นี่หลักสาเหตุหลักเลยครับ ถ้าคนเครื่องเล่นเครื่องเสียงนะครับแล้วมีช่องเสียบ phono ครับพวกนี้จะเป็นเสียงอิสระไม่ผ่านการปรุงแต่ง เสียงออกมาจากแผ่นจากแผ่นหรือจากเทปแบบม้วนอะยังไงก็แล้วแต่ มันจะวิ่งตรงมาสู่หูฟังเลย นะครับจะไม่ผ่านเรียกเสียงแฟลต นั้นพวกนี้อันตรายตรงที่ว่า volume คุณถ้าลืมเบาจบเลยครับ ค้างอยู่ มันจะกระแทกออกมาที่นี่นะครับเสียงดังมันจะกระแทกมาที่ดอกลำโพงพวกนี้มัน อ่าลำโพงตัวมันเล็กครับวอยมันช่วงระยะสั้นอ่ะดังตุ๊บหน่อยมันก็ไปแล้วครับเนี่ยแหละผมถึงเนี่ยเนี่ยกลัวอย่างเงี้ยครับ ถ้าเห็นแจ็คมาอย่างเงี้ยผมรู้เลยมันเป็นหูฟังเฉพาะทางเป็นหูฟัง สำหรับ high-end อ่ะพูดง่ายๆเนี่ยเนี่ยดอกลำโพงเนี่ยเนี่ยดอกลำโพงหูฟังข้างเนี้ย น่าจะไปครับแล้วลุ้นลุ้นข้างนี้ข้าง แต่ผมก็น่าน่าจะไปพร้อมเพราะพวกนี้มันจะไปพร้อมกันครับเพราะสัญญาณวิ่งออกมาไปพร้อมกันหมดเลย ก็เดี๋ยวเราลองแกะเช็คดูครับก็ฝ่าย เอฟ ซี ทำใจเลยครับ อาการนี้ยากบอกเลยถ้ายากครับถ้าหูถ้าดอกลำโพงในขาดเราไปหาเปลี่ยนเนี่ยมัน มันยากครับ นอกจากเอาอันอื่นมา เดี๋ยวลองดูใน Lazada อาจจะมี เพราะทุกวันนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกลครับมันออนไลน์เยอะ ลองดูเดี๋ยวลองดูลองดูก่อน โอเคนะครับ สีทองอันนี้ ทิ่มลงไปอ่าเนี่ย เห็นเข็มไหม เห็นเข็มไหมเอ่ยอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เข็มตีครับ กดว่า สายไม่ขาด สีแดงขอสีแดงอีกทีหนึ่ง สายไม่ขาด สรุปแล้วนี่ครับติมเลย เงียบนิ่ง เงียบนิ่ง ขาดลำโพงขาดคู่ครับบอกเลย สรุป สรุปครับ ลำโพงหูฟังคู่นี้ขาดเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปหาเช็ค ในเน็ตก่อนใน ว่ามีที่ไหนเขามีขายไหมรุ่นนี้เขาเขาจะบอกรุ่นอยู่ ลำโพงรุ่นสองศูนย์ห้ารู้บ้านหม้อจะมีหรือเปล่า เป็นลำโพงหูฟังแต่ ให้ทำใจเลยว่ายาก หรืออาจจะมีแต่ไม่ใช่ของ ของมันเลย ถ้าไม่แพงก็โอเคพอใส่ฟังได้แต่ถ้าแพงก็ไม่แนะนำเพราะว่ายังไงเสียงมันคงจะไม่เพราะ เหมือนของแท้ครับ โอเคครับก็ เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนผมรอหาอะไรก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาขอสรุป หูฟังเนี่ยครับพอดีไปเช็ค ของแล้วครับมีอยู่เหมือนกันครับโอ้โหมีขายอยู่ในต่างประเทศนะครับบ้านเราไม่มี ราคาเป็นเหรียญครับคิดเป็นเงินบาทแล้วตกอยู่คู่ละนะครับคู่ละหกร้อยกว่าบาท รวมค่าจัดส่งไปเสร็จแล้วก็น่าจะมีเจ็ดร้อยนะครับก็ พอดี เดี๋ยวทาง เอฟ ซี เจ้าของหูฟังนี่ครับ ก็ เขาให้ส่งคืนเดี๋ยวเขาจะสั่งเพื่อนเขาน่าจะสั่งเพื่อนที่ญี่ปุ่นนะครับให้หาอะไรให้น่าจะถูกกว่าครับโอเคคลิปนี้ก็ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ